ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รื้อมาที่ด้านหลังของเวทีแล้วเป็นที่พักของกาดและที่พักของทีมงานที่ช่วยงานอยู่ที่ด้านหลังเวที มีการตัดสแลนนะคะ และตอนนี้นะคะมวลชนก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่ด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ จะสังเกต ขณะนี้มีเสียงนกหวีดนะคะ เสียงนกหวีดได้ดังมาจากทางด้านข้าง ตำรวจได้เคาะโล่และกระบองนะคะ มาผ่านที่ด้านหลังของเวทีนะคะ ในขณะที่มวลชนนั้นก็มีการเป่านกหวีดค่ะเป่านกหวีด แล้วก็นั่งอยู่ในที่ นั่งอยู่ในที่ตั้งคือเวทีค่ะ ตำรวจนั้นพยายามที่จะเคลียร์มวลชนซึ่งมีมากมายทีเดียว พยายามเดินฝ่าเข้ามา พ่อแม่พี่น้องก็มีการ
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ อันนี้ผมใส่ให้นะ
มันเป็นธรรมะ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 สงครามที่ดูเห็นได้เลยว่านี่เป็นการต่อสู้ระหว่างธรรมะกับอธรรม นะใครรุนแรง ใส่เราใครรุนแรงใส่เราคนนั้นแพ้ทุกทีแหละ ใครรุนแรงใส่เราคนนั้นแพ้ทั้งนั้น เรายิ่งสงบเรายิ่งเป็นผู้ที่เสียเปรียบเป็นผู้ที่เสียสละ ชนะผู้เสียสละชนะผู้เสียเปรียบชนะ ผู้เสียสละผู้เสียเปรียบชนะ ผู้รุนแรง แพ้ใช้กำลัง force แต่เราใช้กำลัง authority เราก็ต้องยึดพื้นที่ยึดสถานที่ยึดทรัพย์สินคารปกป้อง เราต้องปกป้องสิ่งที่เราควรปกป้องเท่านั้น เขาจะทำลายทำทำร้ายทำร้ายทำลายอะไรก็ต้องดูกันไป ดูซิว่าการทำสงครามครั้งนี้ จะเห็นน้ำใจอันอำมหิตโหดเหี้ยมหรือว่าจะมีสำนึกในธรรมบ้าง ก็จะได้รู้ว่า คน นะคืออะไร นะจะได้จะได้รู้ว่าใครจะเอามาหิตกว่าใครบ้าง นะตอนนี้เขาตัดไฟไม่มีเสียงเราต้องใช้โทรโข่ง นะเราต้องใช้โทรโข่งใช้เสียงเท่าที่เรามีเครื่องมือ นะก็ไม่รู้จะทำยังไง นะมันตัดไฟเราแล้วนะ อ่า เราอย่าไปตอบโต้เราอย่าไปทำร้ายเขา ให้เขาทำร้ายเราแต่ฝ่ายเดียวให้เขาทำร้ายเราแต่ฝ่ายเดียวสู้ด้วยความอหิงสา สู้ด้วยความสงบอหิงสาไม่รุนแรงเขาจะทำรุนแรงเขาแพ้เขาผิด แต่เราไม่ทำรุนแรงนั่นนะเราไม่สร้างความรุนแรงตอบโต้นะเราถูกเราชนะ นี่คือสงครามของธรรมะ ไม่ต้องไปตอบโต้เข้ามานั่งรวมกันนิ่งๆอยู่นี่เลยไม่ต้องไปตอบโต้เข้ามานั่งรวมๆกันอยู่นิ่งเลยมารวมกันเป็นปึกเลยเราจะยึดพื้นที่นี่เข้ามาเหยียบย่ำดู ให้เข้ามาเหยียบย่ำดูมานั่งอย่างนี้เลย อ่า อ่ามีน้ำใจมั่งไหม ตำรวจมีน้ำใจมั่งไหม นี่ประชาชนนะประชาชนนะมือเปล่าๆนะพวกคุณมีทั้งอำนาจมีทั้งอาวุธมีทั้งโล่ป้องกันประชาชนก็ไม่มีอะไรป้องกันเลย อ่าเอาละเอาละเอาละสิทธิป้องกันตัวมีพอสมควรเราป้องกันตัวขนาดนี้ก็ ก็อาตมาถือว่ามากแล้ว ป้องกันตัวพอสมควร นะสิทธิป้องกันตัวนี่แม้แต่จะยิง ฆ่าเขาตายเป็นสิทธิป้องกันตัวก็ได้ทำได้ทำได้ อ้าวถ้าทางบ้านอ๋อ
อ๋อ มันมีพวกเราที่ใช้ระเบิด มันมีพวกเราบางคนที่ใช้ระเบิดใช่ใช่ใช่ตำรวจมันมี คือตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว พอท่านขึ้นรถก่อน พวกเราใช้ระเบิด เรากำหนด โอ้โหมันพูดไม่ออกสิตรงนี้มัน มันพูดไม่ได้เลยสิขนาดนี้
นะครับอยู่ในความสงบนะครับต่างคนต่างอยู่ในความสงบ ต่างคนต่างหยุดนะครับ เราหยุดกันเพื่อประเทศชาตินะครับหยุดกันเพื่อประเทศชาตินะครับทะเลาะไปทะเลาะกันไปก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นนะครับมีแต่คน ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปก็อยากจะลื้ออะไรก็ลื้อไปเลยไม่ต้องไปสนใจ ให้เขาลื้ออะไรก็ลื้อไปนะครับอย่าทำร้ายพี่น้องของผมก็แล้วกันอย่าทำร้ายพี่น้องอย่าทำร้ายประชาชนก็พอนะครับอย่าทำร้ายเจ้าของทำเลยเอาเลย
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
อย่าทำร้ายพี่น้องก็แล้วกันอย่าทำร้ายประชาชนก็พอแล้วนะครับ หยุดนะครับหยุดได้แล้วนะครับ
ภาพเคลื่อนไหวถ่ายไปให้หมดเลย
นะครับนะครับอ่าเราอยู่ได้ด้วยกันเรามีแต่มิตรภาพให้กันนะครับเราก็ต้องประเจิญกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับกันแก้กันบ้างของของปากของคอนะครับต่างคนเรื่องทำงานนะครับไม่เอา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 ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ไม่เป็นไรโอเคกันขึ้นดีเชื่อใจกันบ้าง เชื่อใจกันบ้างเชื่อใจกันบ้างนะครับ คนเรามันจะต้องมีอารมณ์กันบ้างนะมีอารมณ์กันบ้างต้องเข้าใจกัน ช่วยช่วย
เอฟไม่ ไม่ ตามที่ ไอ้โทรถามโทรถามฐานี้หน่อยให้ภาพกล้องผมอยู่หรือเปล่าผมโทรไม่ได้ ไม่ได้อยู่ อย่าหายนะเว้ย ทุกอย่างอยู่กับพี่หมดเลยอยู่นี้อ่ะเก็บไว้ดีๆเข้าชีวิตเลยนะ ทุกอย่างอยู่กับพี่อันนี้หมดเลยนะ มาด้วยกัน มาด้วยกันอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โทรหาสถานีหน่อย เอาภาพที่ใช้ไลฟ์อยู่หรือเปล่า ไปด้วยกันที่อยู่แถวนี้อ่ะโทรหาสถานีหน่อย
หยุดเดินไปครับหยุดนิ่งๆนะครับที่มีตำรวจอยู่นะครับพวกเราก็หยุดนะพวกเราก็หยุดพวกเราก็หยุด พวกเราก็หยุด
เฮ้ยเดี๋ยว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  เสียงนี่เป็นเสียงไมค์กล้องพี่
ทดสอบ ขณะนี้นะคะตำรวจก็เริ่มรื้อเต็นท์ที่เป็นที่ทำงานของเวทีนะคะ ในรอบๆยังมีเสียงคล้ายปืนเป็นระยะระยะ เป็นการรื้อเต็นท์ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ในขณะที่ท่านสมณสิกขมาศก็ยังคงบอกนะคะว่า ต้องสงบสันติอหิงสานะคะ ขณะนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังรื้อเต็นท์ของทีมงานที่อยู่ข้างหลังเวทีค่ะ ที่ด้านบนเวทีนั้นนะคะ ท่านสมณสิกขมาศก็ยังคงนั่งให้กำลังใจผู้ชุมนุม โดยมีพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะ นั่งอยู่บนเวที ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่โดนบีบให้ถอยไปก็ถอยไปตามถนนราชดำเนินนะคะ บางท่านก็ยังคงนั่งสงบในขณะที่ตำรวจนั้นก็
อ่า อ้าวดู ก็ขณะนี้เนี่ยทาง
กำลังเดินมาที่ด้าน
ตำรวจ ตั้งหลักและก็มาทำร้ายทำทำร้ายนะขณะนี้
ขณะนี้
แต่ทางเราก็อยู่อย่างสงบ
แต่ทางเราก็อยู่อย่างสงบ
อยู่ยังไม่ตอบโต้อาต
อยู่อย่างไม่ตอบโต้อาตมาก็พยายามที่จะห้ามไม่ให้เขาตอบโต้และพวกเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
ไม่ได้ตอบโต้อะไร
แต่ทางตำรวจเนี่ยใช้ความรุนแรงรุกรานรุกรานรุกรานมาเรื่อย เกินกว่าเหตุตลอดเวลานะตำรวจนี่ทำเกินกว่าเหตุตลอดเวลาเพราะเราไม่ได้ตอบโต้นะตอบไม่ได้ตอบโต้สงบอย่างสันติถูกตามสากลถูกตามความเป็นจริงตามสัจธรรม แต่เขาต่างหากผู้ตำรวจต่างหากใช้อำนาจบาดใหญ่ใช้ความรุนแรงรุกรานแล้วก็รุกเรื่อยทั้งๆที่เราไม่ได้รุก แต่เขาก็รุก ทั้งๆที่เราไม่ได้รุกเราก็พยายามป้องกันสิ่งที่เราควรป้องกันเท่านั้น
เราพบทางด้านเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะทั้งหมดอยู่สามคนนะครับบุกเข้าไปนะ บุกเข้าไปแล้วนะครับอยู่ที่ ด้านล่างฝั่งใต้สะพานยังไม่ได้ด้านล่างนั้นมีอะไรนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องไปติดตามดูนะ
อ่า อ่าถ้าทางบ้านได้ยินเสียงก็คงจะได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลาว่า
ติดตามดูเราก็เห็นเขาก็
มันมีการ
ตามกันอีกครั้งนึงนะท่านผู้ชมครับ
ยิงเสียงเสียงดังเนี่ยไม่รู้ว่าเสียงดังอะไรจะเป็นประทัดจะเป็นลูกระเบิด
ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะฮะ
หรือว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาก็ไม่รู้แต่คงไม่ใช่ระเบิดรุนแรงอะไรหรอก แต่ก็มีเสียงที่จะบุกรุกมาตลอดเวลาตอนนี้คือสนามรบแท้ๆเลย แล้วก็เป็นการ สงคราม เป็นการรบชนิดที่ใช้ความสงบสยบความรุนแรงอย่างแท้จริง นะเพราะฉะนั้นใครรุนแรงเกินเหตุ ใครรุนแรงเกินกว่าเหตุ นั่นแหละคนนั้นแหละ แพ้ เขาได้อำนาจความเป็นตำรวจ
มีอาวุธมาใช้อาวุธอีกทางเรานี่ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยสิ่งเหล่านี้เป็นสัจจะที่จะยืนยันความจริงนะยืนยันความจริงว่าคนเราเนี่ยทำร้ายกัน ด้วยอำนาจบาดใหญ่นะส่วนผู้ที่พยายามที่จะป้องกันตนก็ป้องกันตามที่ควรตามที่ได้ก็พยายามทุกอย่าง แต่เขาถ้าเขาก็รุกรานรุก
จริงแล้วใจ
ตำรวจก็รุกรานรุกรานขึ้นไม่ได้เลยเพื่อที่จะเอาชนะค้าขานให้ได้ รุกรานด้วยด้วยการเกินเหตุ ถ้าทางบ้านได้ยินอยู่ทุกวันนี้ทุกขณะนี้ถ้าทางบ้านได้ยินอยู่ เขาจะยิงเสียงปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มมาตลอดเวลารุกรานด้วยอาวุธ แต่ตั้งที่พวกเราไม่มีอาวุธตอบโต้เลยสงบ สงบควรจะหยุดนานแล้วแต่เขาก็ยังรุกรานเพื่อจะ
ควรจะหยุดนานแล้วแต่ รุกรานชนะค้าคานอยู่ตลอดเวลา อ้าวก็เป็นการปฏิบัตินะเป็นการกระทำจริงของแต่ละฝ่าย ฝ่ายประชาชนนั้นเป็นฝ่ายสงบ สยบความเคลื่อนไหว แต่ฝ่ายตำรวจผู้รักษาหน้าที่ที่มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์มีหน้าที่ดูแลคุ้มครองประชาชน แต่กลับกลายเป็นว่าบุกรุก ใช้คำว่าทำร้ายด้วยบุกรุกและทำร้ายประชาชน นี่คืออธรรม นะนี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามสัจธรรม เขาก็ทำไปตามความเป็น เป็นความเบ่งอำนาจของเขาไป ด้วยการเจตนาจะเอาชนะค้าคานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราจะแพ้เขาจะไล่เราได้จนกระทั่งสำเร็จ ก็เขาชนะไปแต่เราอยู่ในยืนหยัด หยัดยืนยันอยู่ในความถูกต้อง อความเรียบร้อยสุภาพไม่ผิด นะเราก็ใช้ความถูกต้อง อความถูกต้องดีงามนี่เป็นอาวุธ ต่อสู้ส่วนเขาจะต่อสู้ด้วยความไม่ถูกต้องก็เรื่องของเขานะเพราะฉะนั้นการรบนี้ผู้รู้ปราชญ์หรือผู้มีปัญญา ก็จะเข้าใจเองว่าอะไรควรไม่ควร ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บแล้วกำลังหาม เตียงของผู้เตียงไปรับผู้บาดเจ็บ ก็ไม่รู้ว่าใครบาดเจ็บอย่างไร <coughs> จะเกิดบาดเจ็บเกิดเจ็บตัวอะไรเนี่ยเป็นฝีมือของผู้กระทำ เราไม่ได้ไปกระทำเขาให้บาดเจ็บแต่เขาทำให้พวกเราบาดเจ็บให้ประชาชนบาดเจ็บ นี่แหละคือฝีมือของผู้ที่ชื่อว่าพิทักษ์สันติราษฎร์ เป็นของจริงนะขณะนี้เป็นปรากฏจริง
ไม่ใช่เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เล่นละครไม่ใช่เล่นหนัง ไม่ใช่ดูละครแต่เป็นเรื่องจริงๆนะเพราะงั้นก็
ดูความจริงอันนี้เกิดขึ้น อ๋อไม่มีไม่มีผู้บาดเจ็บแล้วเอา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 
เตียงคนเจ็บเอารถ คนเจ็บเปล่าๆกลับมาแล้วขอบคุณแม้ดีมากเลยอนุโมทนาที่ไม่มีสาธุที่ไม่มีคนเจ็บ
อ่า อ่าเขาหลอกเตรียมว่ามันมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เลยเอาเตียงเข้าไปแต่ไม่
เขาหลอกเตรียมว่ามันมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เลยเอาเตียงเข้าไปแต่ไม่มีบาดเจ็บเราไม่ได้ทำนะ
บาดเจ็บเราไม่ได้ทำนะ คนทำไม่ใช่เรา
คนทำไม่ใช่เรา
คนทำบาดเจ็บขอยืนยันว่าไม่ใช่ประชาชนแต่เป็นผู้ที่ชื่อว่าพิทักษ์สันติราษฎร์แต่มาโหดเหี้ยมกับสันติราษฎร์เนี่ย
คนทำให้บาดเจ็บ ยืนยันว่าไม่ใช่ประชาชนแต่เป็นผู้ที่ชื่อว่าพิทักษ์สันติราษฎร์แต่มาโหดเหี้ยมกับสันติราษฎร์เนี่ย
มาโหดเหี้ยมกับราษฎรไม่ให้สันติเนี่ย
มาโหดเหี้ยมกับราษฎรไม่ให้สันติเนี่ย
มันคืออะไรนี่คือสัจธรรม
มันคืออะไรนี่คือสัจธรรม
เพราะฉะนั้นเราสู้กันด้วยสัจธรรม
เพราะฉะนั้นเราสู้กันด้วยสัจธรรม
นะ
นะ
จริงๆแล้วแม้แต่ผู้เป็นตำรวจลูกน้องนี่นะก็จะต้องใช้วินิจฉัยใช้วิจารณญาณนะว่าไอ้สิ่งมันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วแม้แต่ผู้เป็นตำรวจลูกน้องนี่นะก็จะต้องใช้วินิจฉัยใช้วิจารณญาณนะว่าไอ้สิ่งมันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย
มันไม่ควรแล้วนี่เขาเราก็มีสิทธิ์
มันไม่ควรแล้วนี่เขาเราก็มีสิทธิ์
สิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชน
อ่า
อ่า
บนยอดตึกมันมีอยู่นะบนยอดตึกมีคน
บนยอดตึกมีอยู่นะบนยอดตึกมีคน
บนยอดตึกมีคนแต่แน่ใจว่าไม่ใช่ประชาชนที่จะมาชุมนุมร่วม
บนยอดตึกมีคนแต่แน่ใจว่าไม่ใช่ประชาชนที่จะมาชุมนุมร่วม
ผู้ที่อยู่บนตึกเนี่ยบนชั้นนั้นชั้นนี้มี
ผู้ที่อยู่บนตึกเนี่ยบนชั้นน้นชั้นนี้มี
ตอนนี้แต่ไม่ใช่ประชาชนแน่
ตอนนี้แต่ไม่ใช่ประชาชนแน่
และจะมีอาวุธยุทธภัณฑ์มีอะไรหรือเปล่าไม่รู้
และจะมีอาวุธ อันมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้
นะระมัดระวังตัวเล็กน้อย
นะ ระมัดระวังตัวเล็กน้อย
โอ้เสียงดังมาก
เสียงดังมาก
เสียง
เสียงโอ้โห ฮะ
เสียงดังมากตำรวจ
เสียงดังมากตำรวจ
ตำรวจแย่ช่วยกันเอาตอนนี้เอาเอาเตียง
อ๋อตำรวจแย่ช่วยกันเอาตอนนี้เอาเอาเตียง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 เอาเตียงเอาเตียงไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
เอาเตียงเอาเตียงไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร เอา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 เร็วเอาเตียงเอาเตียงพยาบาลไปช่วยกันเร็ว
เอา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 เร็วเอาเตียงรอ พยาบาลไปช่วยกันเร็ว
อาวุธใหญ่แล้วเล่นอาวุธใหญ่แล้ว
อาวุธใหญ่แล้วเล่นอาวุธใหญ่แล้ว
เล่นอาวุธใหญ่แล้ว
เล่นอาวุธใหญ่แล้ว
นี่เป็นสงครามใหญ่แล้วหรือไง
นี่เป็นสงครามใหญ่แล้วหรือไง
อาวุธใหญ่แล้วตำรวจเองบาดเจ็บตอนนี้ตำรวจเองบาดเจ็บ
อาวุธใหญ่แล้วตำรวจเองบาดเจ็บตอนนี้ตำรวจเองบาดเจ็บ
โอ้เสียงหนักแล้วตอนนี้เสียงหนักแล้วเราไม่รู้ได้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
โอ้เสียงหนักแล้วตอนนี้เสียงหนักแล้วเราไม่รู้ได้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
อะ
อะ
คนอื่นทำมาใครทำมาเราไม่รู้
คนอื่นทำมาใครมาเราไม่รู้
อ้าวตกลงเขาหมอบกันหมดแล้วทางพวกเรานี่หมอบหมดแล้วหมอบเลย
อ้าวตกลงเขาหมอบกันหมดแล้วทางพวกเรานี่หมอบหมดแล้วหมอบเลย
อาตมานั่ง
อาตมานั่งอยู่บนเก้าอี้นี่เขาก็จะให้หมอบ
นี่เขาก็จะ เพราะว่าตอนนี้นี่หน้ามืดตามัวกันหมดแล้ว
นะเพราะว่าตอนนี้นี่หน้ามืดตามัวกันหมดแล้ว นะ
เสียงนี่ภาพโผทางบ้าน
เสียง ทางบ้าน
จะได้ยินเสียงปืนเสียงดังตุ้มตาม
จะได้ยินเสียงปืนเสียงดังตุ้มตำ
หมดเลย
หมดเลย
นะเดี๋ยวไปช่วยกันหน่อย
นะ ช่วยกันหน่อย
ตำรวจ
ตำรวจ
นิมนต์พระไปที่รถครับผม
เอาหน้าไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
ไปเอา
ไม่เป็นไรเอาเถอะ
ช่วยกันอยู่เอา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 
เอาช่วยกันอยู่เอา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 ด้วยกันช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน จะไปหนีไปได้ยังไงอยู่
จะไปหนีไปได้ยังไงอยู่เงี้ย เอา
เอา
ไม่เอา
เอาแล้วเอาผู้บาดไปช่วยกัน
เอาแล้วเอาผู้บาดเจ็บไปช่วยกันหน่อยผู้บาดเจ็บเอาช่วยตำรวจเอารถ
ผู้บาดเจ็บ ช่วยตำรวจ เอารถเร็วรถพยาบาล
เอารถเร็วรถโปรเต็กตึงรถอะไรมาช่วยกันแล้วผู้พยาบาลแล้ว
พยาบาล อ้าว ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ่า ขณะนี้มีผู้ที่อยู่บนตึก
มีผู้ที่อยู่บนตึก
แล้วก็
แล้วก็ปรากฏว่าอาวุธร้ายแรงออกมานี่ตำรวจเองเจอเข้าไปแล้วเราไม่รู้ได้ว่าใคร
ปรากฏว่าอาวุธร้ายแรงออกมาที่ตำรวจเองเจอเข้าไปแล้วเราไม่ได้ อะไร
เราไม่ได้ว่าอะไร
หมดแล้วเอา
นี่หมดแล้วเอา เอาเอา
ตำรวจมันจะคลั่งนะหลวงพ่อ
เอา
เอาเอาเอาไม่เป็นไรเอาเอาลงมาช่วยกัน
เอาเอาไม่เป็นไรเอาเอาลงมาช่วยกัน
ช่วยกันบาดเจ็บช่วยกัน
ช่วยกันผู้บาดเจ็บก็ช่วยกัน
อ่า
อ่า
เอาเปเอาเปเปเร็ว
เอาเปเอาเปเอาเปลเร็วเปลเอาเปลไป
ผู้
ไปรับ
บาดเจ็บแล้วผู้บาดเจ็บแล้วเป เอาเปไปผู้รับบาดเจ็บแล้ว
เอาเปลไปผู้รับบาดเจ็บแล้วเร็วเร็วเร็วเปลไปช่วยกันหน่อยเอาไฟเมืองไปบอกสิ
เอา
เอา
เลือดออกมากไปช่วยกัน
เลือดออกมากรีบไปช่วยกัน
เอาผู้ที่เป็นพยาบาลไปช่วยกันหน่อย
เอาผู้ที่เป็นพยาบาลไปช่วย เขา ฮะ
ผู้ที่มีอาวุธก็ใช้อาวุธกันแล้วตอนนี้พวกเราไม่มีอาวุธก็ต้องหลบหน่อยนะ
ผู้ที่มีอาวุธก็ใช้อาวุธกันแล้วตอนนี้พวกเราไม่มีอาวุธก็ต้องหลบหน่อยนะ
ผู้มีไม่มีอาวุธต้องหลบ
ผู้มีไม่มีอาวุธ
พวกมีอาวุธด้วยความขนองก็ขนองใช้อาวุธ
พวกมีอาวุธ ไป นะหลบหน่อยต้องรับต้องพยายามรับรู้จักรับวิธีรบวิธีรับวิธีรุกรับวิธีวิธีรับให้ดีๆ
วิธีดี ถ้าจะอยู่
ถ้าจะอยู่ เอาละเอาละไม่เป็นไรอะไรเลยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมองไม่เห็นอะไร